ใน สิบ นาทีนี้เราจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับสถานที่แห่งหนึ่ง ที่รวบรวมกิจกรรมครบจบในที่เดียว จะเป็นที่ไหนนั้นเราไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ปางช้างเผื
ปางช้างเผือก
อก แอบกระซิบว่าที่เนี่ยมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลย
เกตหนึ่งพันบาทได้เหลือแค่ห้าร้อยบาทนะคะ ถ้านั่งช้างอย่างเดียวห้าร้อยบาทเหลือแค่สองร้อยบาท แค่ลูกค้าแสดงบัตรประชาชนนะคะ
พวกเราเลือกซื้อกิจกรรมแพ็กเกจ B ซึ่งจะมี ห้า กิจกรรมด้วยกัน จะมีนั่งช้าง ขับ เอ ที วี ดูโชว์จระเข้ ยิงปืนบีบีกัน และชมนก ซึ่งในแต่ละแพ็กเกจจะต่างกันที่โชว์การแสดงของสัตว์ ถ้าหากเพื่อนๆไม่อยากซื้อเป็นแพ็กเกจสามารถแยกซื้อตั๋วแต่ละกิจกรรมได้ค่ะ
ครับเราพากันมาดูสวนนกนะครับผม
เข้ามาด้านในนึกว่าจะมีแค่นก ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ มีทั้งนกยูง กระต่าย และที่ตื่นตาตื่นใจก็คือ ไก่กำลังออกไข่
君の虜になってしまえばきっと。
เมื่อจบโชว์สามารถแวะมาถ่ายรูปและให้ทิปพี่ที่ทำการแสดงกันได้ พี่ๆเป็นกันเองมากๆ ออกมาด้านหน้าจะมีน้องช้าง เราสามารถเข้าไปถ่ายรูป กอดหรือให้น้องช้างยก ซึ่งมีค่าบริการ หนึ่งร้อย บาทต่อท่าน
ต่อไปตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันจุดที่ยิงปืนบีบีกันไปดูกันว่าพวกเรายิงปืนแล้วเป็นยังไงไปเลย
นี่นะคะจะเป็นการปะทะกันระหว่างนายสุรศักดิ์กับนายธนสร ฝีมือของพวกเขาสองคนจะเป็นยังไง มาดูกันค่ะ
ไม่เป็นปืนไหม
เขาว่าพอดีเลย
ตายนะของเราไหนของผมเนี่ย ยิงปืนก็ไม่ตายสักที
ก็หัวใจ
บรรยากาศภายในสถานที่จะมีจุดให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปอยู่หลายจุด ซึ่งพวกเราก็ไม่พลาดถ่ายกันทุกจุดไปเลยค่ะ ก่อนจะไปนั่งช้างเราแวะไปซื้ออาหารให้พี่ช้างกินกันก่อนนะคะ กลัวพี่ช้างจะเดินไม่ไหว เมื่อให้อาหารพี่ช้างเสร็จ พวกเราก็ไปเข้าแถวรอนั่งช้างกันต่อค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นคนมาเลเซียและคนอินเดียซะส่วนใหญ่
มาเลเซีย How old are you? Really good.
และแล้วเมื่อถึงคิวของพวกเราดูเหมือนอากาศจะไม่ค่อยเป็นใจให้พวกเราเท่าไหร่นะคะ พี่พนักงานบริการดีมาก มีร่มให้ระหว่างนั่งช้างด้วยค่ะ ไม่ต้องกลัวจะเปียกฝนเลย
พี่คะตัวนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ตัวนี้ชื่อคำเพียรครับ
คำเพียรนะคะ
ครับ
อ๋อ อันนี้อายุกี่กี่กี่ขวบแล้วคะ
ตอนนี้สี่สิบกว่าแล้วครับ
โอ้ พี่คำเพียร อย่าพาน้องตกน้ำนะคะ
ตรงจุดนี้พี่ช้างจะหยุดให้เราได้ถ่ายรูป เพื่อเป็นของที่ระลึกจากการมาเที่ยวที่นี่ด้วยค่ะ
อาจจะทุลักทุเลสักนิดนะครับ
โอ้ยเยี่ยมเลยครับ
เข้าสู่สวนยางแล้วนะครับ ก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายนะครับ ตอนนี้เรากำลังนั่ง ขี่ช้างนะครับ ครั้งละสองคนนะครับ ครั้งละสองคน
เก็บมา
เก็บเลยนะ
เก็บ โอ้ย
เก่ง
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
อันนี้เป็นทำจากงวงช้างเหรอคะ
ครับ ทำจาก พันบ้างอะไรบ้างครับ
อืม ขอบคุณค่ะ
เออ
ตอนนี้นะคะเรากำลังมาพักอยู่รอฝนแรงนะคะ ที่จุดพักที่เนี่ยจะมีร้านค้าแล้วก็มีของขายนะคะ มีน้ำดื่มแล้วก็ไอติมให้เด็กๆ หรือว่าครอบครัวที่มานะคะมามามานั่งได้ และกิจกรรมต่อไปที่เราไปทำนะคะก็คือ
เอ ที เค
ไม่ใช่ เอ ที วี
คุณพี่ดูโชว์ยังครับ
ดูหมดแล้วค่ะ
งานนี้โอเคครับได้ครับ แต่ต้องรอสักครู่นะครับเพราะตอนนี้รถเรามีอยู่สามคันนะครับ ต้องรอไอ้ชุด ชุดเจ้าหน้าที่กลับมาก่อนนะเชิญนั่งรอที่รถก่อนครับ
ถ่ายรูปให้เรา
พร้อมไหมครับ พร้อมขึ้นรถเลยครับ
ไปขึ้นรถกันค่ะ ไปกันเลย
ครับ
ต่อไปนะครับเราจะมาซิ่งรถ เอ ที วี นะครับ ไปกันเลยไป
หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจมาเที่ยวกันได้ที่ปางช้างเผือกหาดใหญ่ ตำบลน้ำน้อย อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มาเที่ยวกันเยอะๆ นะคะ
Kanak-kanak seratus lima puluh baht. Siapa mau saya cek di kaunter sekarang.